เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับเศรษฐาไปถวายสัตย์ต่อหน้าในหลวงนะครับ ต่อหน้าพระพักตร์เนี่ยบอกว่าจะซื่อสัตย์สุจริต ยังไงแน่เนี่ย รัฐบาลของประชาชนแต่ปรากฏว่า พรรคก้าวไกล นะโพสต์นะครับคุณสรยุทธ์เอามาโพสต์ต่อเมื่อสามสิบสามนาที ไม่มีเรื่อง เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญไม่มีการร่างใหม่ทั้งฉบับสรุปแล้วยังไงครับไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับจุกรูครับ ก็เท่ากับว่าที่หาเสียงไว้เศรษฐาก็ ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนหรือเปล่า หรือเปล่านะครับ นะก็เท่ากับว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยก็เป็นไงไม่มีแล้ว เพราะว่าเศรษฐาได้จับมือกับประยุทธ์ประวิตรเรียบร้อยแล้ว นะดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องแก้รัฐธรรมนูญแล้วใช่ไหม นะครับ นะครับนี่นะนี่นะดูนะครับนี่คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลเขาโพสต์นะครับก็ดูนะครับ เอ้ยยังไงนะครับไหนบอกเป็นรัฐบาลของประชาชน ก็ไปให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้จะเนี่ยจะจะแก้รัฐธรรมนูญ ทำไมทำมาเนี่ยนะครับ ในคำแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งกลับไม่มีการเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีการเลือกตั้งสสสร มาทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญอ้าว รัฐบาลเศรษฐาอย่าต้มหมูนะอย่าหลอกลวงประชาชน อย่าตบัดสัตว์ เริ่มต้นนี่ก็เป็นไงนะ ไม่ได้ทำตามคำมั่นสัญญาแล้วครับ คำมั่นสัญญาในเอกในคำแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งไม่มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครับจุกรู วันละหกร้อยนะครับวันละหกร้อยนะครับ นะครับตอนหาเสียงไว้เนี่ยกับคน นะที่มีรายได้น้อยหรือที่เขาเรียกว่ารากหญ้า คนที่มีรายได้น้อยคนจน รัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำถ้าจำไม่ผิดหกร้อยบาทใช่ไหมครับ ปรากฏ ในการแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งไม่มีครับ ไม่มี นะก็แสดงให้เห็นว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนโยบายนโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นแค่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 โฆษณาชวนเชื่อเท่านั้น อย่างนี้เรียกว่าโกหกประชาชน ใช่หรือไม่ครับ นะในเมื่อหาเสียงไว้ คนจนก็คิดว่าจะเลือกเพื่อไทยมาเดี๋ยวจะขึ้นค่าแรงให้เอาที่ไหนได้แถลงนโยบายไม่มีคำว่าค่าแรง ขั้นต่ำจุกรู นะ นี่ผมยังไม่เมาเนี่ยผมสั่งเมาเลยนะครับมาดูนะซัดไปสองแก้วเดี๋ยวเอาไวน์มาซดสักขวดนึงนะ อะไรกันเนี่ยครับ ฮะ เรื่องต่อไปครับนโยบายพรรคเพื่อไทยครับรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายไม่มีครับ รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายไม่มีครับ เป็นแค่เทคนิคการหาเสียงเท่านั้นใช่หรือไม่ คำมั่นสัญญาหาเสียงหายไปเยอะขนาดนี้เราหวังว่าเอกสารนี้จะยังไม่ใช่ของจริงนะครับ มารอลุ้นนะครับเอกสารทางการอีกครั้งว่าพรรคเพื่อไทย จะจะเป็นไงหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะครับเออนะมารอลุ้นเอกสารทางการอีกครั้งพร้อมจับตาในการแถลงนโยบายรัฐบาลและติดตามการอภิปรายของพรรคก้าวไกลเร็วๆนี้รับรองพรรคก้าวไกลซัดน่วม เละแน่ นะครับ เศรษฐาบอกว่าเขาเป็นนายกของประชาชนนะเขาเป็นรัฐบาลของประชาชนอ้าวไอ้เละที่ไปหาเสียงไว้นะ นะครับว่าไงล่ะ นะแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มี ค่าแรงขั้นต่ำไม่มี นะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายไม่มี เป็นไงครับ พี่น้องครับ นะขนาดหาเสียงยังโกหกประชาชนเลยแล้วก็หลังจากนี้ไปการบริหารราชการแผ่นดินเราจะไปเชื่ออะไรเศรษฐาได้ไหมหรือจะไปเชื่อพรรคเพื่อไทยได้ไหม ผมพูดตรงไปตรงมาครับ บางคนบอกเวรกรรม บางคนบอกกูจะเป็นนายกอย่างเดียวบางคนบอกเป็นแค่ละคร นะอืมนะครับ ว่าไงครับ บางคนบอกให้จัดหนักเลย พี่น้องครับเอาไงดีครับ ฮะ เราจะทำไงครับ ฮะ เงินดิจิตอลมีไหมล่ะคนละหมื่นน่ะ นะหรือว่าเทคนิคการหาเสียงครับ ว่าไงครับ นะนี่นะครับพรรคก้าวไกลก็โพสต์แล้วข้อมูลมาเดี๋ยวเขาก็ซัดน่วมแล้วก่อนสิบเอ็ดเนี่ยน่วมครับ นะคุณสรยุทธ์ก็มาโพสต์ต่อ ตรวจดูนะครับนโยบายรัฐบาลมีไหมที่หาเสียงไว้แก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับค่าแรงขั้นต่ำมีไหมรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายมีไหมนี่โชคดีนะคนกรุงเทพไม่เลือกเพื่อไทยเลยแม้แต่คนเดียวเลือกชนะไปสี่คะแนนที่เขตลาดกระบังเขานี้ แสดงว่าคนกรุงเทพเป็นคนรู้เลยว่าเลือกพรรคนี้ไปแล้ววันหน้าก็จะเป็นไงโกหกประชาชนไม่ทำไม่ทำตามสิ่งที่พูด นะโกหกประชาชนหรือหรือตบัดสัตว์ จุกรูจุกรู รอบหน้าเลือกก้าวไกลกันหมด ประเทศไทยชิบหายแน่ อืม นะครับ ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง <coughs> นะครับเออเขาไม่สนใจประชาชนอยู่แล้วขอให้เป็นรัฐบาล นะก้าวไกลสมุทรปราการ นะ บางคนก็แบกพรรคอยู่สวจะอยู่ต่อไปไหมสวพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมถามผมนะไม่มีค่าไม่มีราคาแล้ว นะครับ ผมมองว่าสวไม่มีค่าไม่มีราคาแล้วตอนนี้นะ ในคุณค่าระบอบประชาธิปไตยผมว่ามันไม่มันไม่ work แล้ว นะอืมนะครับ นะนายกเศรษฐาบอกว่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย ทำทันที นะอุบตอบได้เห็นในกี่ปีขอเวลานิดนึง อะไรก็แล้วแต่นะที่ท่านไปไปโม้ไปหลอกลวงประชาชนไว้ไปหาเสียงไว้ทำไม่ได้แต่ประชาชนก็มองว่าท่านเป็นคนโกหก ตอแหล คงไม่มีใครเลือกท่านหรอกครับโดยเฉพาะคนกรุงเทพเป็นคนฉลาดเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร นะมากมาย ถ้าแม้กระทั่งการหาเสียงยังโกหกหลอกลวงประชาชนประชาชนไม่เชื่อนะครับใครจะไปเชื่อนะพี่น้องเชื่อไหมล่ะ นะครับ ฮะเชื่อไหมครับ ขนาดหาเสียงยังโกหกอ่ะนะสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณหาเสียงคุณไม่ทำอ่ะ อ่าคุณจะว่ายังไง ฮะ นะพี่น้องประชาชนว่ายังไง ไม่มีนโยบายตามที่หาเสียงเท่ากับ โกหกประชาชนหรือเปล่า นะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นะ นะครับก็ดูกันไปครับต่อไปนะ นะแต่ถ้าเกิดทำตามที่หาเสียงเราก็โอเคนะฮะไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ย นะพี่น้องประชาชนก็รับได้ถ้าคุณไม่โกหกประชาชนเนี่ยก็ให้โอกาสคุณสี่ปีก็ทำเพื่อประเทศชาติไป จริงไหมครับพี่น้องครับ อืม นะ อืม นะครับว่าไงนะครับพี่น้องประชาชนครับไม่ทำตามที่หาเสียงอีกสี่ปีก็สูญพันธุ์ อีสานตามชนบทส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น ของก็แพงทุกอย่างเลยรัฐบาลเศรษฐาจะแก้ยังไงของแพง นะเศรษฐาจะเอาไงครับจะแก้ปัญหาของแพงครับ นะครับ นะอืมเอาไงดีครับ นะครับ สิริกัญญานะครับพรรคก้าวไกลนะครับอัดนายกประเดิมงานแรกก็ทลายกรอบวินัยการเงินการคลังแล้วหลังปรากฏข่าวรัฐบาลยืมเงินรัฐวิสาหกิจห้าแสนล้านแจกเงินดิจิทัล หมื่นบาท แต่รับถ้าใช้เป๋าตังทำได้เร็วกว่า นะครับ นะครับสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับกล่าวถึงกระแสข่าวโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยว่าใช้เป๋าตังทำได้เร็วกว่าเหมาะกับการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้ายืมเงินรัฐวิสาหกิจ <coughs> ห้าแสนล้านมาใช้ก่อนกรอบวินัยการเงินการคลังตามกฎหมายให้ยืมได้แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านและตอนนี้เกือบเต็มแล้วต้องขยายเพดานเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ ประเดิมงานแรกของนายกในฐานะ ประธานกนง.ด้วยการทลายกรอบวินัยการเงินการคลังโครงการที่กู้ยืมเงินรัฐวิสาหกิจยังมีปัญหาอีกอย่างคือไม่อยู่ในงบประมาณเท่ากับไม่ต้องผ่านสภาไม่ต้องโดนสภาตรวจสอบ นะตอนอนุมัติงบนี่ครับนี่แหละครับก็จะหมายความว่ามันก็จะไม่โปร่งใสไม่ต้องผ่านสภาตรวจสอบนะครับแล้วก็ จะทลาย กรอบวินัยการเงินการคลังของประเทศ นะ ตามกฎหมายให้ยืมได้แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบนะงบทั้งหมดก็คืออะไร หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท และตอนนี้เกือบเต็มแล้วต้องขยายเพดานหนี้เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ นะ นะครับเอาไงนะครับดูนะครับ นะต้องไปยืมเงินรัฐวิสาหกิจมาแจกประชาชน นะก็ดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่หรือมันจะเป็นการทำให้ประเทศล้มละลายหรือทำให้ประเทศมีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีไม่ดีก็ดูกันต่อไปนะครับนะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องคอยช่วยกันจับตานะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะกับนโยบายของ เศรษฐานะครับนะนโยบายเศรษฐานโยบายทักษิณก็คล้ายๆกัน นะเออเห็นเศรษฐาก็นึกถึงทักษิณเห็นทักษิณก็เศรษฐา คนใกล้ตัวเศรษฐาก็เป็นลูกน้องทักษิณทั้งนั้น ไม่ว่าหมอมิงผมมินใครตาใครอะไรต่างๆรรปภนะครับทุกคนก็คนใกล้ตัวทักษิณหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเศรษฐามีอำนาจจริงหรือเปล่าทั้งๆในวันนี้คุณเศรษฐาก็บอกว่าเขามีอำนาจ ไม่ได้โดนครอบงำโดยตระกูลชินวัตรแต่ถามผม ผมเชื่อไหมผมไม่เชื่อ ผมเชื่อว่านายกตัวจริงก็คือทักษิณ นะนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจคนนั้นน่ะนายกจริงๆเพราะว่าอะไรคนรอบกายของเศรษฐาเนี่ยก็คือลูกน้องทักษิณทั้งนั้นหมอมงหมอมิงก็เป็นเลขาครมสิบเจ็ดปีผ่านไปก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมผู้สื่อข่าวถามว่าเอออายุมากแล้วยังมาเป็นทำไมบอกมีความจำเป็น นะเราก็ไม่รู้นะนะบอดี้การ์ดก็ลูกน้องทักษิณ นะ คนใกล้ตัวอะไรต่างๆเนี่ยคนลูกน้องทักษิณหมด นะเลขาครมอะไรอะไรนะคนใกล้ตัวทักษิณเนี่ยภูมิตรงภูมิธรรมทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายต่างๆผมดูแล้วก็นโยบายทักษิณก็คือแจกอย่างเดียว เอาเงินภาษีมาแจกกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนเหมือนเดิม นะวิธีการไม่ยากหรอกก็คือเอาเงินภาษีเอาเงินกู้มาแจกตั้งสมัยกองทุนหมู่บ้านสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับอะไรอันนี้ก็แจกเงินดิจิตอลนะครับก็เป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องเอาเงินเอาเงินภาษีประชาชนเอาเงินคลังหลวงมาแจกประชาชนเพื่อสร้างคะแนนนิยมนะครับส่วนจะประสบความสำเร็จจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือไม่ก็ลองดู นะครับ รัฐบาลชุดนี้จะโกงกินไหมโอ้โห นะถ้าถามผมนะผมว่ามีโอกาสโกงกินเหมือนกันนะ ผมไม่เห็นมีรัฐบาลไหนไม่โกงไม่กิน นะทุกรัฐบาลนะผมว่ามันต้องมีการโกงกินเพียงแต่มันจะโกงกินมากน้อยเพียงใดจะจับได้ไล่ทันหรือไม่ นะครับผมเชื่อนะไอ้เรื่องการคดโกงมีทุกรัฐบาลนะส่วนรัฐมนตรีคนไหนจะโกงจะกินก็ติดตามกันต่อไป นะ บางคนบอกทำได้แน่นอนครับทำไปก็ดูกันต่อไปครับ นะอืม อืมนักโทษชายทักษิณนะยังนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ โดยอ้างว่าตัวเองอายุมากแล้วมีโรคร้ายแรง นะอีกไม่นานก็ได้รับการพักโทษก็ปล่อยตัวก็ดูแล้วไม่น่าต้องติดคุกนะก็ดูกันต่อไปครับ นะเออดูกันต่อไปนะครับไม่ต้องติดคุกครับเป็นรัฐมนตรีเป็นถึงนายกมีคดีทุจริตติดคุกก็ไม่ต้องติดคุก วันนี้ก็มีข่าวนายอะไรอิทธิพลคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอะไรวัฒนธรรมไงสมัยรัฐบาลลุงตู่ นะก็ปรากฏโดนศาลออกหมายจับคดีทุจริตภาคสองกรณีอนุมัติเกี่ยวกับเรื่อง การก่อสร้าง คอนโดหรูห้าสิบชั้นที่แหลมบาลีไฮ นะชื่ออะไรวอเตอร์ฟรอนต์หรืออะไรนะฮะใกล้ๆกับ แหลมบาลีไฮนะแหล่งท่องเที่ยว นะท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะนะ นะบดบังทัศนียภาพไม่รู้ไปสร้างได้ยังไง ก็นายกคนนี้เป็นคนเซ็นเป็นนายกเมืองพัทยาก็โดนออกหมายจับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือทุจริต ปรากฏเหลือเวลาอีก สามสี่ วันจะขาดอายุความ